สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนนะครับมาซ่อมมุ้งลวดนะครับง่ายๆด้วยตัวคุณเองนะครับเพียงงบห้าสิบบาทนะครับก็ซ่อมได้ทั้งสองบานเลยนะครับผม จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอุปกรณ์นะครับก็เป็นของที่หาได้ตามบ้านเราทั่วๆไปนะครับผมแทบจะไม่ต้องซื้อใหม่กันเลยนะครับนอกจากจะต้องซื้อมุ้งลวดมาเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับ และนี่นะครับก็เป็นผลงานนะครับที่เราทำการซ่อมไปแล้วนะครับ นี่สวยงามมากๆเลยนะครับจะเห็นว่านะครับเราก็สามารถที่จะติดตั้งง่ายๆนะครับแล้วมันก็ดูเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับก็จะมีตัวนี้ครับเป็นตัวงัดยางของมอไซค์นะครับเราก็จะใช้ด้านที่เป็นด้านงอนะครับในการกดตัวยางของมุ้งลวดนะครับเพื่อป้องกันการฉีกขาดนะครับ สองนะครับเป็นไขควงนะครับใช้เป็นไขควงปากแบนนะครับก็ตัวนี้เอาไว้งัด ยางนะครับออกมาจากร่องของมันนะครับ สามนะครับตัวนี้ผมใช้ในการดัด แล้วก็ในการตอกนะครับ แล้วก็คัตเตอร์นะครับตัวนี้ ยิ่งคมยิ่งดีนะครับเอาไว้เก็บพวกเศษมุ้งลวดออกนะครับผม สุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแผ่น ซี ดี นะครับเราก็จะใช้ซ้อนกันนะครับสามแผ่นนะครับเครดิตจากช่องคุณสมชายนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะทำการแกะมุ้งลวดเก่าออกก่อนนะครับโดยการใช้ไขควงปากแบนนะครับเซาะตัวยางออกมานะครับแล้วก็ทำการดัดตัดแต่ง ส่วนที่มันมีปัญหานะครับให้มันเรียบร้อยนะครับโดยใช้ คีม หรือว่า ไขควงนะครับในการปรับแต่งรูปร่างของตัวเฟรมอลูมิเนียมให้ดูดีขึ้นนะครับผม อย่างในตัวอย่างเองนะครับผมก็จะทำการดัดนะครับมุมที่มันโค้งเข้าไปนะครับให้มันกลับมาตรงเหมือนเดิมนะครับโดยการใช้คีมนะครับหนีบมันออกมานะครับ ก็ทำการตรวจสอบ รอบๆนะครับว่าตรงไหนยังมีปัญหาอีกนะครับเราก็ใช้คีมในการดัดนะครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการงัดยางออกมานะครับโดยการใช้ไขควงนะครับเราก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็น มุ้งลวดที่เก่ามากๆนะครับตัวยางอาจจะฉีกขาดได้นะครับเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ พยายามงัดไปเรื่อยๆนะครับใช้ไขควงแซะไปแล้วก็ดึงไปด้วยนะครับจะดีนะครับถ้าดึงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะขาดได้นะครับสำหรับตัวยาง แล้วก็ทำการเก็บรายละเอียดนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือพวก เฟรมของมุ้งลวดนะครับ ที่มันดัดงอโค้งอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันถูกเคลื่อนย้ายมาขนย้ายมาตอนที่ผมสร้างบ้านใหม่นะครับ ก็ทำการตอกให้มันเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ กรอบของเราก็จะได้ดูดีขึ้นนะครับผม เมื่องัดยางออกนะครับ ทั้งสี่ด้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเอามุ้งลวดออกมาได้นะครับ อันนี้ก็คือดึงออกมาได้เลยตรงๆนะครับ ซึ่งหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เอาไปล้างนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้นะครับเป็นสภาพมุ้งลวดเก่านะครับ ที่ผม แกะออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะเห็นว่านี่ตรงนี้ก็ขาดนะครับ ขาดตรงริมๆนี่มันมันจะปะไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ขาดนะครับ อย่างบานนี้เองก็จะขาดด้านริมหมดเลยนะครับ เห็นว่ามีความพยายามนะครับ คุณแม่ผมก็พยายามไว้ที่จะ ยื้อชีวิตมันโดยการเอาด้ายมา เย็บ ให้มันติดติดติดกันนิดนึงนะครับ ก็เอาไม่อยู่เนาะ เนี่ยครับ ก่อนจะเริ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานที่เราเสร็จแล้วกันก่อนนะครับ อันนี้คืองานที่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเนียบเลยนะครับ อันเก่านะครับ ผมลืมถ่ายไว้เนาะ แต่ถ้าสังเกตพวกรอยต่างๆนะครับ พวกนี้ก็คือผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนเลยนะครับ คือมันก็ขาดตรงริมๆเนาะ แล้วก็เอาเทปกาวมาแปะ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 ให้มันใช้งานได้ครับ ให้ให้มุ้งมันไม่รั่ว แต่อันนี้มันก็ยื้อยื้อมาจนไม่รู้จะยื้อยังไงแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้คืองานที่ซ่อมแล้วนะครับ ก็จะเก็บเนียนสวยงามเลยนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ ผมเลือกใช้นะครับ เป็นมุ้งลวดสีเทานะครับ ผม มันก็จะมีสีให้เลือกนะครับ สีที่เขามีให้เลือกก็จะมีสีขาว สีเทา แล้วก็ สีดำนะครับ ผม ดำเป็นแบบชาๆหน่อยนะครับ ก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับ คือผมเลือกใช้มุ้งลวดเป็นไฟเบอร์ เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นมากกว่าไนลอนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการจัดนะครับ จัดให้มันเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าเราทำสองคนก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับ แต่ถ้าทำคนเดียวนะครับ ก็ค่อยๆจัดนะครับ เอามุมแล้วก็ดูตามแนวเส้นของมุ้งลวดนะครับ ให้มันใกล้เคียงกับเฟรมของเรานะครับผม ตรงนี้นะครับผมแนะนำให้สังเกตนะครับดีๆนะครับ กะระยะเผื่อสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาชิดเกินไปนะครับมุ้งลวดของเราเนี่ยครับจะไม่เกาะนะครับเนี่ยเราสังเกตตามมุมนะครับ อ่าถ้าแบบนี้คือได้แล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะใช้แผ่น ซี ดี นะครับสามแผ่นนะครับในการกดรีดเข้าไปในรางของมุ้งลวดนะครับผม ใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเรา เลยเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับอาจจะทำให้มุ้งลวดขาดได้นะครับ เราก็จะรีดไปนะครับอย่างน้อยๆสามด้านขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะให้มุ้งลวดนะครับมันอยู่ในรางของมัน ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ เมื่อรีดร่องครบสามด้านแล้วเราก็จะใส่ยางลงไปเลย การใส่ยางเนี่ยเราก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ตัวยางเองนะครับมันเป็นยางเก่าเราต้องวัดตำแหน่งก่อน ถ้าตำแหน่งมันใช่เราก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ
โอเคยางตัวนี้ยาวเนาะ
เวลาเราใส่ยางยังไม่ต้องกดจนสุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ตัวงัดยางมอไซค์นะครับในการกดย้ำเข้าไปอีกรอบนึง
กดยางไปเบื้องต้นก่อนนะครับให้มัน
เพื่อความแน่นหนา
ไม่ต้องแน่นมากนะครับ
ก่อนอื่นเราต้องใส่ให้ครบก่อนนะครับทั้งสามด้าน
แต่ต้องค่อยๆกดมา
เนี่ยครับ
ตามทางเดียวกันนะครับ
ตามคลิปเลย
ถ้าเพื่อนๆใช้ยางใหม่นะครับมันจะ มันจะง่ายกว่านี้นะครับอันนี้มันเป็นยางเก่าแล้วมันค่อนข้างจะแข็งนะครับ โอเคพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำอีกสองมุมให้เรียบร้อยนะครับโดยการใช้แผ่นซีดีนะครับรีดเหมือนเดิมนะครับ
ทำไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆในขั้นตอนนี้เพราะว่าถ้าทำมือหนักเกินไปก็อาจจะทำให้มุ้งลวดฉีกขาดได้ซึ่งจะต้องเสียพื้นที่มุ้งลวดในตอนนั้นไปเลยแล้วก็ต้องกลับมาทำใหม่ด้วย จากนั้นเราก็จะทำการกด ด้านสุดท้ายนะครับให้เข้าร่องโดยการใช้แผ่นซีดีเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเรากดเข้าร่องในด้านสุดท้ายแล้วเราก็ใส่ยางเข้าไปนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเหมือนกันเพราะว่าอาจจะทำให้มุ้งลวดฉีกขาดและก็อย่าลืมทำความสะอาดนะครับกรณีที่เป็นยางเก่าเพราะว่า จะมีเศษที่ทำให้ดูรก เมื่อเราใส่ยางครบทั้งสี่ด้านแล้วนะครับก็จะสังเกตว่ามุ้งลวดก็จะมีความตึงขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ตึงมากใช่ไหมครับทีนี้เราจะทำการกดนะครับวิธีการกดเราก็จะกดโดยการใช้ตัวเหล็กงัดยางนี่แหละครับกดในด้าน ที่เป็นด้านงอนะครับค่อยๆกดลงไปเรื่อยๆนะครับเอาด้านงอเนี่ยหันเข้าแผ่นอลูมิเนียมนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวมุ้งลวดเองฉีกขาดจากการกดผิดพลาดได้นะครับ สำหรับขั้นตอนนี้ผมแนะนำว่าต้องทำอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าถ้าเรากด
บ่เมาเลย
แรงเกินไปหรือว่าเรากดเลยเข้าไปในตำแหน่งที่เป็นมุ้งลวดด้านในนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอยู่
จะทำให้มุ้งลวดฉีกขาดได้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มุ้งลวดของเราเริ่มมีความตึงมากๆแล้วนะครับ กดไปจนครบทั้งสี่ด้านนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าตัวมุ้งลวดของเราเนี่ยก็จะมีความตึงขึ้นมากๆแล้วนะครับ เหมือนกับที่ออกจากร้านมาเลยนะครับผม และเมื่อเราทำการกดตัวยางขอบมุ้งลวดนะครับ ลงไปหมดแล้วนะครับ จะสังเกตว่ามุ้งลวดเรามีความตึงและสวยงามมากๆแล้ว แต่ทีนี้ยังมีตำแหน่งด้านข้างนะครับ ที่มันยังมีแบบ เอ่อขอบมุ้งลวดที่มันหลุดปิ้นออกมาอยู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะใช้คัตเตอร์นะครับ ยิ่งคมยิ่งดีนะครับ อ่า ใช้คัตเตอร์ในการค่อยๆกรีดนะครับ กรีดตัวมุ้งลวดออกมานะครับ เราจะทำการกรีดคัตเตอร์นะครับ เข้าตรงมุมนี้นะครับ มันจะมีมุมอยู่นะครับ แล้วก็ เข้าเลยนะครับ แล้วก็กรีด กรีดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ กรีดเข้ามุมนะครับ มันก็จะหลุดออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทำไปให้เสร็จนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่จะทำให้มุ้งลวดของเรานะครับ ดูสวยงามและดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับ จะสังเกตว่าเริ่มมีความสวยงามและสะอาดตามากแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งมุ้งลวดใหม่เข้าไปในกรอบของมุ้งลวดเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สวยงามมากๆเลยนะครับ จะเห็นว่าตำแหน่งของมุ้งลวดติดตั้งอย่างถูกต้องและมีความตึงสวยงามเหมือนกับที่ออกจากร้านมาเลยนะครับผม ข้อควรระวังต่างๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ คือเวลาเรากรีดตัวมุ้งลวดเองนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ อย่าแทงโดนด้านในนะครับ เพราะว่ามันจะขาดง่ายๆได้เลยนะครับผม ยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ และกดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย